อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของภัยธรรมชาติอยู่นะครับ ก็ เรียนไปแล้วนะ อุทกภัยก็คือน้ำท่วมนะครับ วาตภัยก็คือพายุนะครับ แล้วก็แผ่นดินไหวนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสึนามินะครับ สึนามิคืออะไร นะ สึนามิก็คือ เดี๋ยวครูหาก่อน อ่า นี่เจอแล้ว สึนามิคือ คลื่นน้ำขนาดใหญ่นะครับ ที่เกิดจากแผ่นดินไหวรุนแรง นะแผ่นดินไหวรุนแรงที่เกิดขึ้นใต้น้ำ นะครับ มันมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นใต้น้ำแผ่นดินไหวคือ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 แล้วเหมือน เหมือนประมาณว่าถ้าเราเอาน้ำใส่กระมังซักผ้าเราอ่ะแล้วเราเขย่าเขย่าน้ำมันก็จะกระชอกไปกระชอกมา มันก็ประมาณเดียวกันนะครับ จะมีคลื่นใหญ่ๆซัดเข้าชายฝั่งทะเลนะ ซึ่ง ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ เคยเกิดสึนามิใหญ่ๆเนี่ยปี สองพันสี่ นะ ก็ ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็สิบ โอ้โห กี่ปีมาแล้ววะ สิบเจ็ด ปีมาแล้วนะครับ นักเรียนยังไม่เกิดแน่นอน นะนักเรียนลองไป search หาข้อมูลดูนะครับคลื่นสึนามิ ที่ เกิดขึ้นในประเทศไทยครั้งนั้นมีคนตายเป็นหมื่นคนนะครับนะ สาเหตุเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเล่าให้ฟังทั้งหมด นะเดี๋ยวค่อยเล่าตอนหลังอ้าว สาเหตุก็คือ เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่นะครับ โอ้โหนี่ ก็ แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ใต้ทะเลนะหรือว่าเกิดภูเขาไฟใต้ทะเลปะทุแต่อันนี้ยังไม่เคยเกิดนะ ดาวหางหรืออุกกาบาตตกลงสู่มหาสมุทรอันนี้ก็ ยังไม่เคยเกิดเนาะ หรือมันเกิดแล้วแต่ครูไม่รู้ก็ไม่รู้นะนะครับถ้าในในหนังอ่ะเคยเกิดขึ้นนะจะเป็นหนังชื่อเรื่อง เรียกว่า Deep Impact นะครับ Deep Impact ก็คือ มันมีอุกกาบาตมันตกมาบนโลกตกบนบนทะเล นะไปหาดูก็ได้ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับมันจะมีอุกกาบาตมันจะชนโลกนะครับ เป็นลูกใหญ่ๆนะทีนี้ในหนังเนี่ยเขาก็ส่งทีม ทีมที่ไปวางระเบิดไออุกกาบาตลูกนี้นะครับทีมขุดเจาะด้วยนะ มันมีสองเรื่องนะมันมี Armageddon กับ Deep Impact Deep Impact เนี่ยคือจะเอายานขึ้นไปบนนั้นแล้วก็ เจาะลงไปแล้วก็เอาระเบิดไปฝังไว้นะครับแต่นี้พอระเบิดตุ้ม ปรากฏว่าอุกกาบาตแยกเป็นสองส่วนนะส่วนก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่ไม่ไม่โลนมันมีก้อนเล็กๆมันเป็นสองชิ้นอะชิ้นเล็กมันชนโลกก็ทำให้เกิดคลื่นสึนามิใหญ่เลย นะ อ้าว กลับมาดูของเราต่อนะ เดี๋ยวครูให้เป็นแบบนี้ดีกว่า นำเสนอภาพนิ่งให้มันเคลื่อนไหวหน่อยอ้าว แบบนี้เอาไม่เคลื่อนเลยเว้ย <laughs> การปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากสึนามินะครับ ก็คือ สังเกตน้ำทะเลนะ คือก่อนที่มันจะมีคลื่นซัดฝั่งเนี่ยนะครับ น้ำเขาบอกว่าน้ำมันจะหายไปน้ำเนี่ยน้ำน้ำทะเลเนี่ยมันจะหายลึกเข้าไปหายไปสุดลูกหูลูกตาเลยกลายเป็นชายหาดว่างๆน้ำไม่มีเลย นะเหตุผลที่คนตายกันเยอะนะครับเพราะคนไม่เคยเห็นที่ตายในประเทศโดยเฉพาะในประเทศไทยพอน้ำพอน้ำมันหายไปจากหาดน่ะคนแปลกใจไงเฮ้ยน้ำหายไปไหนก็ลงมาเดินมาดูกันในชายหาด เดินลึกเข้าไปในทะเลแต่ตอนนั้นมันไม่มีน้ำไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะอะไรเงี้ยพอน้ำทะเลมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งทีนี้หนีไม่ทันครับโดนน้ำทะเลซัด นะ ถ้าเกิดว่าน้ำในทะเลมันหายไปเนี่ยให้หนีนะครับขึ้นที่สูง นะครับ แล้วมันจะมาเป็นพักๆด้วยมันจะน้ำมันจะมาแล้วมันก็จะหายไปอีกมันก็จะกลับมาอีกแบบนี้นะครับ ถ้าบ้านเราอยู่ในที่เสี่ยงต่อการเกิดขึ้นสึนามิควรจัดเตรียมอุปกรณ์สิ่งของที่จำเป็นไว้ใช้ยามฉุกเฉิน นะ สิ่งที่ ควรเตรียมพร้อมมันเหมือนมันคล้ายๆกันแหละทุกๆทุกๆภัยธรรมชาตินะครับ จัดกระเป๋าสักใบหนึ่งพร้อมหยิบออกได้ตลอดเวลา นะไฟฉาย เสื้อผ้านะครับอาหารข้าวสารอาหารแห้งนกหวีดนะนกหวีดสำคัญ มีติดกระเป๋าไว้นกหวีดช่วยเราได้เวลาเราต้องการความช่วยเหลือเป่านกหวีดปี๊ดปี๊ดปี๊ด นะครับ ขวดน้ำ นะ ขวดน้ำเปล่าๆสักขวดสองขวดนะครับ ในในถ้าเกิดว่าน้ำท่วมหรือว่าตกน้ำอะไรเนี่ยนะขวดน้ำใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวครูหยิบให้ดู นี่ขวดอย่างนี้ก็สักขวดหนึ่ง นะครับเนี่ยขวดเปล่าๆมันจะเต็มกระเป๋าเราซะแล้วมั้ง ช่วยให้ลอยตัวได้นะ ถ้าเกิดน้ำท่วมหรือตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าต่อไป ติดตามข่าวสารจากทางราชการและสื่อต่างๆอย่างสม่ำเสมอนะครับ หากมีการประกาศแจ้งเตือนให้อพยพหนีทันที หากได้ยินไซเรนเตือนสึนามินะถ้าอยู่ตามชายฝั่งก็จะมีไซเรนเตือน นะครับควรรีบอพยพขึ้นสู่ที่สูงในทันที กำหนดจุดนัดพบที่ปลอดภัยกรณีเกิดภัยพิบัติจะได้ไม่หลงจะได้ไม่พลัดหลง เข้าร่วมกิจกรรมฝึกซ้อมหนีภัยสึนามินะครับอันนี้เป็นเรื่องสึนามินะแต่ว่าเราอยู่กรุงเทพก็ มันคงมาไม่ถึงหรอกนะสึนามิเนี่ย อ้าวเมื่อเกิดสึนามิขึ้นตั้งสติให้มั่นคงไม่ตื่นตระหนกจนเกินไปนะครับเตรียมพร้อมรับสถานการณ์อยู่เสมอ อพยพในยังที่สูงที่ตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งให้มากที่สุด เตรียมอุปกรณ์และสิ่งของจำเป็นติดตัวไปด้วย อย่านำเรือเข้าใกล้ชายฝั่งทะเลหากได้รับสัญญาณเตือนว่า จะเกิดสึนามิคือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเรือที่อยู่ในทะเลเราจะไม่เป็นไร เพราะในทะเลมันจะ คือมันจะไม่มีคลื่นในทะเลคลื่นมันจะขึ้นมาชายฝั่งถ้าอยู่บนเรืออยู่ในทะเลอยู่แล้วนะครับ อย่าเพิ่งเข้ามาที่ฝั่งนะถ้าเกิดสึนามิ นะครับ หลังเกิดสึนามิตรวจสอบความปลอดภัยของตนเองและคนรอบข้าง ระมัดระวังเรื่องการเกิดโรคติดต่อนะครับเช่นโรคระบบทางเดินอาหาร นะเพราะว่า พอมันเกิดขึ้นสึนามิเนี่ย นะมันก็เรื่องของอาหารมันก็จะหารับประทานยากน้ำสะอาดก็จะหายากนะครับ เวลากินบางทีก็กินที่มันไม่สะอาดเข้าไปนะ น้ำก็ควรต้มให้สะอาดก่อนนะครับ นะอาหารก็ปรุงให้สุก นะดูแลเรื่องการขับถ่ายให้ถูกสุขลักษณะ สุขลักษณะนะครับติดตามประกาศทางราชการอย่างใกล้ชิดนะครับอ้าวเมื่อเกิดภัยธรรมชาติแล้ว ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะ ต่อร่างกายร่างกายได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ เกิดการเจ็บป่วย จากโรคที่ระบาดหลังเกิดภัยต่างๆเช่น โรคระบบทางเดินอาหารคือท้องเสียนั่นแหละกินอาหารกินน้ำที่ไม่สะอาดโรคที่สัตว์เป็นพาหะนำโรค นะ โรคบางชนิดเช่นยุงยุงลายนะหรือว่า ไอ้พวก โรค ต่างๆที่มาจากสัตว์ที่มัน ที่มันนำโรคสู่เราหนู แมลงนะครับแมลงวัน พวกนี้นะครับ ผู้คนไร้ที่อยู่อาศัยขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภคนะเช่นน้ำอาหารยารักษาโรค นะครับบางทีบ้านพังไม่มีที่อยู่นะก็ไปอยู่รวมรวมกันตามศูนย์อพยพนะครับบางทีน้ำไม่พออาหารไม่พอยาไม่พอ นะ ผลกระทบต่อจิตใจเกิดความเศร้าโศกเสียใจจากการสูญเสียชีวิตของคนในครอบครัว ความเสียหายของบ้านเรือนและทรัพย์สิน เกิดความเครียดซึมเศร้าวิตกกังวลจากการสูญเสียสิ่งต่างๆนะครับนะที่ กูดูข่าวคนแถวอยุธยาอ่างทองนะครับน้ำท่วมเป็นเวลานานพอน้ำไปแล้วนะข้าวของพังเสียหายหมด ใต้ถุนบ้านห้องข้างล่างมีแต่ขี้โคลนนะครับต้องทำสะอาดบางคน ท่วมบ้านพอน้ำลดแล้วไม่เหลืออะไรเลยนะครับในบ้านนะอยู่ ดูในข่าวก็ร้องห่มร้องไห้นะครับเหมือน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 หมดตัวเนี่ยนะมันไม่เหลืออะไรเลยนะครับ นะเมื่อเกิด ภัยพิบัติแล้วนะครับ ภาวะต่อสังคมเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมากจากการสูญเสียรายได้ทางการเกษตรและการท่องเที่ยวนะครับ ก็ ช่วงนี้ผักแพงนะผักแพงก็มาจากเรื่องน้ำท่วมนะท่วม ท่วมที่เขาปลูกผักหรือว่า มีอยู่ช่วงนึงก็คือการขนส่งมันทำได้ลำบากเพราะว่า เพราะว่าน้ำมันท่วมนะครับผักช่วงนี้ก็จะแพงหน่อย สิ้นเปลืองงบประมาณของชาติเพราะรัฐบาลต้องนำงบประมาณมาซ่อมแซมหรือสร้างที่อยู่อาศัย ให้กับผู้ที่ประสบภัย นะครับและก็ต้องควบคุมโรคระบาดต่างๆสูญเสียทรัพยากรบุคคลในการพัฒนาประเทศนะครับ นะอ้าวทีนี้ มันก็จะมี นอกจากภัยธรรมชาติที่พูดมาสี่อย่างนี้นะ มันก็อาจจะมี อย่างอื่นๆนะครับที่มันนอกเหนือจาก จากสี่อย่างนี้นะครับนี่ครูเลื่อนก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปไม่ถึงไหน เราก็จะพูดถึงแค่อุทกภัยใช่ไหม วาตภัยสึนามิแผ่นดินไหวนะครับ บางทีมันก็อาจจะเกิดเหตุ ที่มันอาจจะไม่ใช่ภัยธรรมชาตินะสิ่งอื่นๆที่อาจเกิดขึ้นเช่นไฟไหม้ นะครับเช่นไฟไหม้เนี่ยบางที บางทีถ้าเราอยู่ในที่ที่คนเยอะๆไฟไหม้อาคารเรียนสมมติเรามาโรงเรียนแล้วเกิดไฟไหม้เนี่ย นะครับ นะคือเวลาคนเยอะๆเนี่ยความอันตรายมันไม่ได้อยู่แค่ แค่ไฟไหม้ไม่ได้อยู่แค่แผ่นดินไหวอันตรายคือถ้าต่างคนต่างวิ่งหนีมันจะชนกันแล้ววิ่งเหยียบกันเสียชีวิตได้นะครับเพราะนั้นเราก็จะมีการ ฝึกซ้อมนะฝึกซ้อมหนีหนีไฟอยู่เป็นประจำทุกปีนะครับนะแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ฝึกซ้อมเพราะว่า เกิดเชื้อโควิดเนาะแล้วก็ เลยไม่ได้มาโรงเรียนนะปกติจะมีการฝึกซ้อมเราก็จะต้องนัดกันก่อนว่าป หกลงบันไดไหนนะถ้าเกิดกดกริ่งมีเสียงกริ่ง จุดรวมพลอยู่ที่ไหนนะครับโดยมากก็ลานวัด นะป หกลงบันไดข้างป ห้าลงบันไดกลางป สี่บันไดกลางป หนึ่งลงบันไดไหนลงบันไดไหนชั้นไหนลงก่อนจะต้องมีการจัดระเบียบนะครับ นะไม่ใช่ต่างคนต่างวิ่งเฮ้ก็ลงมาก็จะเหยียบกัน นะแล้วก็ ถ้าเกิดอะไรขึ้นถ้าเราอยู่บนตึก ก็ห้ามใช้ลิฟต์นะครับใช้บันไดอย่างเดียวนะบางทีพอลงลิฟต์มาแล้วไฟมันดับก็เกิดลิฟต์ค้างนะครับ นะก็มีภัยอื่นๆอีกหลายอย่างนะตั้งแต่ก็ดูข่าวในโทรทัศน์เมื่อกี้ครูก็ดูนะครับน้ำมันท่วมแล้วมันก็พัด พัดสะพานน่ะมันมันขาดนะกลางคืนคนไม่รู้ขับรถไปก็ตกสะพานลงไป อ่ะมีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะ เอ่อบางสถานการณ์นะครับฝนตกลมพัดแรงนะบางทีลมมันพัดต้นไม้ล้ม ล้มมาทับคนตาย พัดป้ายโฆษณาล้มมาทับคนตายบางที มันเกิด กิ่งไม้มันล้มมาพาดพวก พวกสายไฟสายไฟฟ้าและสายไฟฟ้ามันก็มาพาดที่บนรถนะครับ ถ้าเราอยู่บนรถเนี่ยนะ แล้วเราลงจากรถเนี่ย ถ้าลงมาสองขามันจะไม่เป็นไรแต่ถ้าลงมาขาเดียวมันจะไฟดูด นะครับไฟมันจะไฟมันจะวิ่ง วิ่งลงพื้นเขาบอกแบบนี้นะถ้าลงมาสองขาเงี้ยแต่ถ้ายกขาขึ้นมาขาเดียวเงี้ยมันจะไฟดูดนะครับเขาก็บอกว่า ถ้าเกิดว่ามันพาดสายไฟมันพาดมาบนรถแล้วเรามันไม่เป็นไรเราอยู่บนรถอยู่ถ้ามันยังไม่เกิดไฟไหม้อะไรก็ให้อยู่บนรถไปก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดเราลงพื้นเมื่อไหร่บางทีมันก็ อาจจะเกิดไฟดูดไฟช็อตเราได้นะครับ นะอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับ นะแล้วก็ เดี๋ยวนักเรียนก็ไปดู ในหนังสือของนักเรียนทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วเดี๋ยว ชั่วโมงต่อต่อไปเนี่ยนะเราก็จะมีการทดสอบนะครับทำแบบแบบทดสอบกันนะ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับครู ครูจะจะไม่สั่งยิบยิบย่อยๆนะวันละวันละครั้งสองครั้งแบบนี้นะเดี๋ยวพอนักเรียนทำงานไม่ครบแล้วก็ เกิดปัญหา เกิดปัญหาตอนปลายเทอมนะเดี๋ยวเอาสอบใหญ่ๆเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาตามเก็บนิดๆหน่อยๆ นะครับเอาช่วงนี้ก็ ต้องฝากเรื่องการดูแล สุขภาพตัวเองนะโดยเฉพาะเรื่องของโควิดนะครับรักษาตัวเอง อย่าอย่าอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับรักษาตัวเองให้แข็งแรงเตรียมพร้อม นะเตรียมพร้อม ที่อาจจะได้กลับมาเรียนนะครับที่โรงเรียนแต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่นะต้องรอต่อไปเรื่อยๆ นะครับแล้วนักเรียนก็อย่าลืมว่าตอนนี้นักเรียนป หก แล้วนะ มันถึงช่วง รอยต่อสำคัญที่เราจะเข้าม หนึ่งนะยังไม่รู้ว่า ในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะจะมีการสอบเข้าหรือจะเปิดเทอมหรือไม่เปิดเทอมยังไงแต่เราเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ นะเตรียมอ่านหนังสือ เอาไว้นะครับเตรียมฝึกทำแบบฝึกหัดฝึกทำแบบทดสอบอะไรเอาไว้นะครับ เตรียมพร้อมสำหรับการที่จะสอบเข้าม หนึ่งนะ ถ้าเขาให้สอบเมื่อไหร่เราก็พร้อมเมื่อนั้นนะครับเอาละ วันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวชั่วโมงหน้าจะเรียนเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเนาะวันนี้ก็สวัสดีครับ